เปิดตัวงานใหม่ Lisa Blackpink อีกก้าวความปังระดับโลก เรียกว่าน้องลิซ่าซะอย่างค่ะ ขยับตัวทำไรก็เป็นที่จับตามองทุกย่างก้าว ล่าสุดขึ้นเทรนด์ Twitter โลกอีกแล้วค่ะ หลังแม็กเครื่องสำอางดังยี่ห้อระดับโลกเตรียมเปิดตัวเฉดสีดีไซน์โดย Lisa Blackpink โดยเฉพาะออกมาตีตลาดโลกค่ะ และแม็กได้กล่าวชื่นชมน้องลิซ่าว่าเป็นผู้หญิงที่มีพรสวรรค์ที่หาตัวจับยาก และสไตล์แฟชั่นที่โดดเด่นและทันสมัยของน้องลิซ่าทำให้เธอเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับแม็กมากค่ะ และแน่นอนค่ะว่าประกาศปุ๊บ แฮชแท็ก แม็ก loves Lisa และ Design by Lisa ก็พุ่งติดเทรนด์ทันทีค่ะ เรียกว่ากระแสตอบรับของ เอฟ ซี สุดร้อนแรง ลั่นเตรียมตังรอไว้แล้วค่ะ และมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับ ไอ จี ของน้องลิซ่ากันหน่อยค่ะ ตอนนี้ยอด Follow ของน้องลิซ่ามีผู้ติดตามถึง หกสิบสี่ ล้านคนแล้วค่ะ ซึ่งก็ขยับเข้ามาอยู่ที่อันดับ สี่ ของเอเชีย และอันดับที่ สี่สิบแปด ของโลกค่ะ และพรุ่งนี้แล้วค่ะที่เพลง SG หรือ Sexy Girl จะได้เวลาปล่อยความปังระดับโลกให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งแฟนคลับชาวไทยก็สามารถเข้าไปรับชมเพลงนี้ได้ในช่อง YouTube ของ DJ Snake เวลา สิบเอ็ด โมงค่ะ และ DJ Snake ค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพกระตุ้นต่อมความอยากของเหล่าแฟนคลับ และก็ได้เขียนแคปชั่นว่า Who's ready for SG ซึ่งงานนี้ค่ะเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย และต่างก็เตรียมพร้อมที่จะไปทบทวนการสตรีมแบบถูกต้องในคัมภีร์พิชิตชาร์ตกันค่ะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ สิบเอ็ด โมงเรามีนัดกันแล้วค่ะ และมาร่วมกันสร้างอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ให้กับน้องลิซ่าใน เอ็ม วี เพลง Sexy Girl หรือ SG ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ